สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้ะ มืดบ่น้อพี่น้องเอ้ย มืดจักหน่อยหนึ่งเด้อ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะพี่น้อง อีนางก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ กลับมาถึงบ้านเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 2 ค่ะ โอ้ย หิวข้าวค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วพี่น้อง หิวข้าว ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ตื่นมาก็ 9 โมง ตื่นมามื้อนี้ 9 โมงกว่าหน่อยๆ สามีบ่ทันตื่นค่ะ เมื่อวานลาวนอนดึก ลาวนอนตี 2 พุ้นพี่น้อง อีนางเข้านอนตอน 5 ทุ่มเมื่อวาน เป็นเวลาปกติที่อีนางนอนเนาะค่ะเนาะ มากินมาม่าคือเก่าพี่น้อง ง่ายๆ ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว ข้าวก็บ่ได้หุง หมูเหมือหยังก็แช่แข็งเบิดนะพี่น้อง ก็ขี้คร้านเอาออกมาละลายเนาะ เลยว่าเออ นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็นี่แหละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าง่ายสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย จะว่าก็ว่าเถอะ อีนางบ่ได้แต่งเรื่อง บ่ได้สร้างเรื่องเด้อ ชีวิตปัญหาของอีนางยิ่งกว่าในนิยายพี่น้อง โอ้ย ปัญหาทางบ้านของเมียฝรั่งพี่น้องค่ะ เมื่อยใจ เมื่อวานไปเที่ยว อุตส่าห์ว่าไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวเดนมาร์ก ไปมีความสุขสนุกสนาน ได้แค่บ่กี่มื้อ กลับมามีทุกข์อีกแล้วพี่น้อง <coughs> เมื่อวานขับรถกลับมายังบ่ทันฮอดบ้านอยู่ ยังบ่ทันฮอดบ้านอยู่ แม่โทรมาบอกมีปัญหากันกับผัวว่าซั่น เมื่อวานตอนบ่าย 2 เนาะ อยู่นอร์เวย์บ่าย 2 อยู่ไทยก็ประมาณ 2 ทุ่ม แม่โทรมาบอกว่าเขาปิดไฟในห้องว่าซั่น เขาปิดไฟในห้อง เขาบ่เปิดไฟในห้องให้ มืดตึ๊บ พัดลมก็บ่มี เขาปิดไฟในห้องบ่ให้ คือว่าเขาจะไล่แม่หนูออกจากบ้าน เขาบ่ให้แม่หนูอยู่ คือพี่น้องนึกออกบ่ว่า บ้านหลังหนึ่งมันก็บ่ได้ใหญ่อิหยังมากมาย แล้วห้องนอนแต่ละห้องเขาเฮ็ดคัทเอาท์แยกบ่ คือห้องแม่หนูอะดับ ไฟดับ ดับห้องเดียว แต่ว่าห้องอื่นก็เปิดไฟสว่างโล่ เปิดแอร์เย็นเฉียบ แต่ห้องแม่หนูห้องเดียวที่ดับ พอแม่หนูลงไปถามผัวลาวว่าเป็นหยังไฟคือดับ ลาวว่าไฟช็อตมั้ง อิหยังประมาณนี้ ลาวก็บ่เฮ็ดให้ บ่หยังให้ แล้วลูกมันน่ะ ลูก แล้วน้องก็นอนอยู่ในห้องกับแม่หนู เหงื่อแตกเหงื่อแตน คนที่ว่าบ่ปกติ คนที่ว่าพิการน่ะพี่น้อง ก็นอนอยู่ในห้องนั่น มันบ่สงสาร บ่ละตนลูกมันบ่ โอ้ย ปัญหาของแม่หนูกับแฟนลาวน่ะ ลาวมีกันมาโดนแล้วพี่น้อง แต่หนูบ่เข้าใจว่าสิบ่ให้อยู่สิไล่สิหยัง ก็คือบ่เว้ากัน คนใหญ่เว้ากันก็คือบ่เว้ากันพี่น้อง แต่ว่าหนูอะอยากให้แม่หนูออกมาจากบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าออกมาตอนนี้ก็คือยังบ่พร้อมพี่น้อง ก็ยังก็ฮู้ๆ กันอยู่ว่าหนูยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน งานหนูยังบ่มีเฮ็ด หนูบ่มีรายได้ ทุกมื้อนี้หนูอยู่หนูกินกับสามี คันว่าสิเอาเขาขอเงินสามีส่งกลับบ้านซุเดือนซุเดือน ก็เกรงใจลาวน่ะพี่น้อง นึกออกบ่ แต่ว่า เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องออกก็เขาไล่ทางอ้อมขนาดนั้นนะ เป็นพี่น้องพี่น้องจะทนบ่เอา เขาปิดไฟไล่ขนาดนั้นนะ นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทาง นี่ก็เลยบอกแม่ว่า ถ้ามันถึงขนาดนั้นแล้วก็ออกมาโลดไม่ต้องไปง้อเขาดอกออกมาโลดเดี๋ยวสิเลี้ยงเองดอกเดี๋ยวสิหาเงินส่งเอง แรกๆก็ต้อง ช่วยกันประหยัดก่อนแหละลำบากก่อนแต่ว่าหนูว่าเหลือโตนน้องพี่น้อง หนูเหลือโตนน้องที่อยู่กับเขา ที่อยู่บ้านนั่น ถึงแม้ว่าให้อยู่กับพ่อเขาอยู่นั่นก็ดีแล้วเขาเลยบ่ต้องเหนื่อยบ่ต้องลำบากแต่ว่า เกิดมาเป็นน้องเขาแล้วนะพี่น้อง ก็เหลือโตน หนูอยากเอาน้องมาเบิดทุกคนนั่นแหละแต่ว่ากับพละกำลังหนูบ่ไหว บ่ไหวอีหลี แต่คันมื้อใดที่หนูได้เฮ็ดงานแล้วมัน หนูให้แม่หนูรับน้องหนูมาอีหลี สามคน คันพ่อมันบ่ส่ง ก็สร้างหัวมันเถอะ เพราะว่าหนูเกิดมาหนูใหญ่มาหนูก็อยู่ได้โดยที่บ่มีพ่อ หนูก็เกิดมาได้เกิดมาเป็นคนดีได้ คือนึกออกบ่ว่า หนูบ่ได้ว่าศาสนาอิสลามเด้อ ศาสนาแต่ละศาสนามันก็มีวัฒนธรรมบ่คือกัน แต่ว่าแฟนแม่หนูน่ะเป็นคนอิสลาม คนอิสลามเขามีเมียได้สี่คน เห็นแม่หนูเล่าให้ฟังว่าเขาอยากจะมีเมียคนที่สองมั้ง ก็คือว่าถ้าเมียหลวง ที่อยู่ในบ้านพ่อกับแม่คืออยู่ในบ้านเดียวกันแต่เมียหลวงเขาบ่ยินยอมผู้ชายก็บ่สามารถที่จะมีเมียน้อยเอาเข้าบ้านได้ มีได้แต่ต้องไปมีข้างนอกนี่นะบ่สามารถเอาเข้ามาอยู่ในบ้านได้ แต่แม่หนูบ่ยอม แม่หนูก็คนพุทธเนาะคนพุทธที่แต่งงานย้ายเข้าไปอยู่ศาสนาอิสลามสินะ แม่หนูน่ะบ่ยอมเขาก็เลยบ่มักแม่หนู ทั้งผัวเราทั้งพ่อแม่ผัวเราทั้งคนทุกคนในบ้านเรา ในบ้านผัวเราบ่มัก ก็คือแม่หนูต้องยอมนะนึกออกบ่ เป็นหนูหนูก็บ่ยอมหนูก็เข้าใจอยู่เป็นหนูหนูก็บ่ยอม โอ้ยเมื่อก่อนแฮงคักตบตีแม่หนูสารพัด เฮ็ดจั่งใดได้เนาะแม่หนูมีลูกน้อย ข้าวเช้าได้เนี่ยข้าวเช้าก็กินเผ็ดเลย ตำมาม่าสองห่อ ตอนนี้แม่หนูก็ กลับบ้านแล้ว กลับไปอยู่บ้านเจ้าของแล้วค่ะกลับไปอยู่โคราช ไปโตผู้เดียว เพราะว่าทางนั้นเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงลูกเองว่าซั่นก็โอเคก็ให้เขาเลี้ยงลูกเอาหนูก็พอบอกแม่ว่า โทรหานะโทรหาลูกเขาทุกมื้อแหละแม่หนูก็โทรหาลูกเขาทุกมื้อนั่นแหละ แล้วอย่างเราเป็นห่วงคนรองคนกลางคนที่ว่าบ่สำบายนะ วันที่23นี่ก็ต้อง ไปหาหมอต้องไปผ่าตัดสมอง เพราะว่า วันที่17ที่ผ่านมาที่ว่าหนูส่งเงินให้ไปหาหมอไปเข้าอุโมงค์สแกนสมองนะ หมอเขาจะสแกนเบิ่งว่าสามารถผ่าตัดได้บ่มีความเสี่ยงบ่คันว่าผ่าตัดได้ก็วันที่23นี่ก็จะต้องไปผ่าตัดสมอง แล้วผู้ใดจะดูแล น้องหนูได้ดีเท่าแม่ แม่นบ่ล่ะ เพราะทุกครั้งตั้งแต่น้อยตั้งแต่เกิดจนใหญ่แม่หนูเป็นคนพาไปหาหมอเดินเรื่องเองทุกอย่าง แล้วหนูมีความ เครียดมีความทุกข์ที่จะต้องส่งเงินกลับบ้านในช่วงที่หนูยังบ่ทันได้เฮ็ดงานยังบ่พอ หนูจะต้องมีความทุกข์ที่จะต้องมีปากเสียงกับสามี บ่ได้แบบว่ามีปากเสียงกันใหญ่โตก็คือ หนูบอกแฟนหนูเมื่อวานน่ะ คือฝรั่งน่ะพี่น้องฝรั่งเขาบ่เข้าใจ ว่าเป็นหยัง คนไทยจะต้องส่งเงินเลี้ยงดูทั้งบ้านทั้งๆที่ ทุกคนก็มีมือมีตีนมีสมองคือกัน ฝรั่งเขาบ่เข้าใจ ประเทศไทย ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเข้าใจแต่เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่เข้าใจ เมื่อวานนี่หนูสามารถ มองสามีหนูออกเลยว่าเราบ่พอใจ ที่หนูบอกว่าฉันอาจจะต้องส่งเงินกลับทางบ้านทุกเดือน คือหนูตั้งใจที่จะส่งคือหนูส่งกลับทางบ้านทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเงินเฉพาะที่แบบว่าน้อย น้อย คือหนูเฉลี่ยกันออกไปเฉลี่ยกันส่งเฉลี่ยกันส่งก็คือ หนูส่งตาทางบ้านที่วังน้ำเขียว หนูส่งแม่ที่กรุงเทพ ก็คือหนูส่งในจำนวนที่หน่อย ในจำนวนที่หลักพัน พันสองพันแล้วแต่กำลังที่หนูมีเพราะหนูก็มีกำลังแค่นี้ ตอนนี้หนูยังไม่ทันมีรายได้ หนูมีกำลังแค่นี้ แต่พอที่แม่หนูกลับไปอยู่บ้านหนูก็ต้องส่งอย่างน้อยนะ5,000เพราะอหย่าง เพราะเราต้องกินต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟ แล้วเรากลับบ้านเราก็บ่ได้เงินจาก ผัวเราแล้ว แม่นบ่ล่ะหนูก็ต้องเป็นคนส่ง แล้วหนูบอกสามีสามีเรา เหมือนว่าเราบ่พอใจจังซี่นะพี่น้องนึกออกบ่ แต่ถ้าเกิดว่าหนูไทยเฮ็ดงานหนูมีรายได้แล้วหนู บ่ซีเรียสตรงนี้เลย หนูบ่ซีเรียสเลย สงสัยจะแสบท้องแหละพี่น้อง กินเผ็ดแต่เช้าแล้ว นมก็บ่มี อิ่ม ปัญหาที่มันเข้ามาหาหนูแต่ละที่เนี่ยมันจังหวะนรกมากเลยนะพี่น้องดีๆเด้อ ทุกรอบเลย อย่างรอบนี้เข้ามากับจังหวะนรกมากเลย จังหวะนรก เพราะว่า เงินในบัญชีไทยหนูบ่มีเลยสักบาทเหลืออยู่500เหลืออยู่500บาทในบัญชีไทยทั้งหมดนะเหลืออยู่500บาท เพราะว่าหนูเอาไว้ส่งวันที่20ให้ตาส่งให้เราจ่ายค่าไฟอยู่บ้าน500แล้วเนี่ยแม่หนูกลับบ้านแล้ว เจ๊จังไหนเอา นี่แหละค่ะ ผู้ใดว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วสำบายพี่น้องเอ้ย บ่แม่นทุกคน หนูว่าดีใจที่แม่หนูกลับบ้าน กลับไปอยู่บ้าน พอกลับไปอยู่บ้านแล้วอย่างน้อยก็ยังมีให้คนให้เฮาคิดถึง ให้เฮาห่วง ให้เฮาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้พ่อให้แม่อยู่ทั้งบ้านบ่แม่นว่าแม่ไปอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งนั่นจั่งซั้นน่ะหนูบ่อยากเฮ็ดให้เพราะว่า คือครอบครัวนั้นครอบครัวอิสลามเขาบ่เอาคนพุทธนึกออกบ่ หนูก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้บ่ค่อยอยากส่งเงินให้ หลายจั่งซี้นะแต่พอแม่หนูกลับไปอยู่บ้านแล้วกลับไปอยู่บ้านเจ้าของแล้วจั่งซี้นะ กลับไปอยู่โคราชก็คือโคราชก็คือครอบครัวเฮา หนูก็โอเคอยากเฮ็ดให้อยากหานั่นหานี่ให้อยู่สุขสำบายอยากหานั่นหานี่ให้กินอย่างแซ่บอย่างสุขสำบายจั่งซั้นน่ะพ่อเป็นตา เฮ็ดให้น้องน้องหนูที่อยู่กรุงเทพนึกอยากจะกลับบ้าน พอมีงานเทศกาลก็กลับบ้านสังสรรค์หาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องจั่งซั้นน่ะพี่น้องมีความสุข เพราะครอบครัวหนูอะ บ่เคยมีแบบนั้นดอกเพราะว่า ครอบครัวหนูพากันแยกไปกันคนละทิศคนละทางหนูกับแม่ก็ ย้ายจากโคราชมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่หนูอายุ14พาน้องพาหยังมาเบิดอยู่บ้านก็ เมื่อก่อนนี่บ่มีคนอยู่บ้านเลยด้วยซ้ำบ้านปล่อยร้างเพราะว่าตาเตอก็ไปทำงานทางอื่นเบิด แต่พอช่วงหลังๆมา ตากลับไปอยู่บ้านก็คือครอบครัวหนูเหลือตาอยู่คนเดียวที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าตาก็ได้เมียใหม่เมียใหม่ก็บ่เอาคนอยู่บ้านอีก มันก็เลยเฮ็ดให้ครอบครัวมันบ่สมานกันสักทีพี่น้อง เพราะหนูเองก็ยอมรับว่าหนูบ่ถูกกันกับเมียใหม่เราเมียใหม่เราปากดีหนูเองก็ปากดีปากดีมากหนูปากดีกลับ เพราะหนูจะเคารพเฉพาะคนใหญ่ที่เป็นตาเคารพ เท่านั้นแต่ถ้ามาด่าแม่หนูด่าน้องหนูหนูใส่อย่างเดียวเลย หนูเป็นคนแบบนี้หนูเป็นคนที่บอกว่า บ่มักยุ่งเรื่องของผู้ใดผู้ใดจะอีหยังอีหยังก็ได้อีหยังก็แล้วแต่ก็สร้าง หนูปล่อยอิสระทุกคนแต่คันว่ามาปากดีในทางที่บ่แม่น หนูก็บ่ยอมเพราะครอบครัวหนู มีเวรมีกรรมมากพอแล้ว จั่งซี้น่ะพี่น้อง นึกออกบ่ ตากับ ตาที่อยู่บ้านหนูก็เลยบ่ค่อยมีความผูกพันส่ำใด แต่พ่อแม่หนูกลับไปอยู่บ้านแล้วเนี่ยหนูคิดว่า มันคงสิดีขึ้นเพราะว่า ก็คือแม่น่ะ คือตอนนี้ก็ เสาหลัก ที่พวกหนูเหลืออยู่ก็คือแม่ ถ้าแม่กลับมาแล้วแม่บ่กลับไปหาครอบครัวนั้นอีก เพราะว่าหนูก็ยื่นคำขาดกับแม่เลยว่าห้ามกลับไปอีกถ้ากลับไปอีกจะบ่ส่งเงินให้อีกจักบาทเลยเพราะหนูบ่เอาแล้ว คันเรากลับไปอีกแต่คันกลับไปเยี่ยมน้องเยี่ยมน้องอันนี้โอเคหนูจะส่งเงินให้กลับไป เยี่ยมน้องกลับไป พาน้องกินขนมพาน้องทุ่งน้องเที่ยวกลับไปเยี่ยม จังซั่นน่ะ หนูส่งให้ แต่ถ้ากลับไปอยู่ บ่เอาแล้ว หนูบอกครับยื่นคำขาดเลย แม่หนูก็บอกว่าแม่บ่กลับแล้วเข็ดแล้วบ่เอาแล้ว อิ่ม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ข้าวเช้าได้พี่น้องนึกอยากกินอิหยังฮ้อนๆ แต่ฮ้อนๆ ก็บ่ว่าพริกผงคือเก่า เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะแสบท้อง เดี๋ยวจะย่างไป ย่างไปก็จะย่างไปในตัวเมืองสตัมเน็ตเนี่ยค่ะ เมืองบ่ใหญ่ที่เคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ ย่างไปซื้อนม มันจะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนั้นน่ะ ย่างไปซื้อนมนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาระบายให้พี่น้องฟังค่ะ ฟังๆ หนูเถอะค่ะ เพราะว่าหนูบ่ค่อยมีหมู่ <laughs> หนูบ่ค่อยมีหมู่ หนูเว้า แต่ว่าก็ว่าแต่เรื่องส่วนตัวเว้ากับผู้ใดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต่อหน้าเขาก็รับฟัง ลับหลังเขาก็นินทา มันก็จะกลายเป็นความทุกข์ จากที่เฮาทุกข์ระดับนี้ มันจะกลายเป็นความทุกข์ระดับขึ้นไปอีก ก็เลยมาอัดคลิปเล่าระบายพี่ๆ น้องๆ ฟังเนาะค่ะเนาะ มักบ่มักก็แล้วแต่ หนูบ่ได้ยินดอก <laughs> พี่น้องจะมักบ่มักก็แล้วแต่ หนูบ่ได้ยินดอก คันว่าคอมเมนต์มาว่าหนู หนูก็จะปัดถิ่มไปจั่งซี้นะ <laughs> นึกออกบ่ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้า